ดีใจแทนไบรท์นะครับ หลังบินไปลอนดอน แฟนคลับแน่นทั้งที่รอส่ง และแฟนคลับอินเตอร์ที่รอต้อนรับที่สนามบินทำเอาเจ้าตัวดีใจอย่างสุดซึ้งครับ ถือว่าโกอินเตอร์ไปไกลแล้วนะครับสำหรับหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์ที่เดินทางไปลอนดอนประเทศอังกฤษ เพื่อร่วมชมแฟชั่นโชว์ The Burberry Spring Summer 2023 ในฐานะของแบรนด์แอมบาสเดอร์คนแรกแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกตอนใต้ของ Burberry ครับ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 26 กันยายนนี้ครับทำเอา #BrightReadyForLondon ฮอตฮิตติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งไปแล้วครับ แต่ที่ทำเอาหนุ่มไบร์ทชื่นใจก็คือแฟนคลับชาวไทยครับ ที่พากันไปส่งหนุ่มไบร์ทที่สนามบินสุวรรณภูมิกันอย่างหนาแน่น กับจำนวนแฟนคลับที่ไม่เคยลดลงเลยครับ โดยหนุ่มไบร์ทเองก็ร่วมถ่ายรูปและคลิปกับแฟนคลับอย่างอบอุ่น ลองไปชมภาพกันครับ แต่ที่เอาหนุ่มไบร์ทซึ้งใจที่สุดครับ ก็คือที่สนามบินลอนดอนกับมีแฟนคลับอินเตอร์มารอต้อนรับเช่นกันทำให้เห็นหนึ่งโมเมนต์ที่ดูเหมือนหนุ่มไบร์ทจะแสดงอาการออกว่าชื่นใจและซึ้งใจที่สุดกับการรอต้อนรับครั้งนี้ครับ ซึ่งมีทวิตเตอร์รายหนึ่งนะครับโพสต์รูปเปรียบเทียบของหนุ่มไบร์ทพร้อมระบุข้อความไว้ว่า จากวันนั้นที่ไม่มีใครมารับเขาที่สนามบิน มาดูวันนี้สิทุกคน พร้อมรูปที่บรรยายความรู้สึกออกได้ดีครับ โดยที่สนามบินหนุ่มไบร์ทเองก็เปิดโอกาสให้แฟนคลับได้ขอลายเซ็นและมีโอกาสถ่ายรูป จนหนุ่มไบร์ทเอ่ยปากอยากขอถ่ายรูปหมู่ได้ไหมเลยทีเดียว ลองไปดูบรรยากาศกันครับ
Nice to meet you.
Welcome to London. Welcome to London, Bright.
We're so happy you're here. You guys live here?
Yeah. Yeah. I'm from China. I'm from China. I'm from Japan. I'm from Japan. Yeah.
Nice to see you all. Nice to see you. You want the
Oh yeah.
This one, right?
Sorry.
Last one. Last two, last two. Last two. Will you guys go to see me at the show?
Yeah.
Okay, see you there. See you there.
Can we take a photo with you? Can we take a photo? All of us.
Can พี่วายทำเราถ่ายรูปรวมได้ไหม
Can we take a group picture? Yeah, can we take a group photo?
ไม่ให้เราไม่ได้เหรอไม่ได้ไม่ได้
Group photo, guys.
ถ่ายรูปหมู่ไม่ได้เหรอคะ Sorry, sorry. See you, see you,
Thank you so much.
Can we have group photo?
ไม่งั้นยืนเลยครับผมไปยืนได้เลยแล้วให้ยืนเลยถ่ายรูป
Thank
Everybody, do you want group photo with Bright? Come here.
Take a photo. Everyone stand back a minute. Thank you.
ยังไงแล้วก็ฝากติดตามผลงานของไบร์ทวชิรวิชญ์ในทุกมิติของน้องในอนาคตด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ว่าในคลิปต่อๆไป Y Club Society นะครับจะเอาเรื่องราวของหนุ่ม วายคนไหน หรือซีรีส์วายเรื่องไหนมาให้รับชมอีกนะครับ